บรรยากาศดี ยามเย็นไปกินข้าว
You do.
นอกบ้าน <laughs> นั่น นี่ทุกท่าน ใกล้จะไปกินข้าวนอกบ้านกัน กินข้าวข้างบ้านไม่ใช่นอกบ้าน โน้นบ้านข่อยอยู่หลังผุนเลย เดินไปกินข้าวบ้านน้องเขา แถวๆเดียวกันนี้แหละ อากาศดีดี ดูคนเนี้ย หัวเราะคือคือ หัวเราะเป็นอย่างเดียว
You're filming the police.
What police come?
Hey?
Why police come here?
I don't know. Ask them.
Darling? <laughs> กวนประสาท มากินข้าวบ้านน้องค่ะ นิ่งนองนิ่งนอง ไปทำสีผมมาใหม่ โอ้โห กบผมงอก นอกนอก <laughs> เดี๋ยวเลย
ทำอะไร
กระดูกหมูย่าง ตีนไก่ ชอบตีน <laughs> กินตีน